สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมหวานมานำเสนอกันค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือบัวลอยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่บัวลอยธรรมดานะคะ เป็นบัวลอยที่มีมันม่วงอยู่ในส่วนประกอบของแป้งค่ะ และวัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งถ้วยตวงค่ะ มันม่วงบดละเอียด หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะ เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา น้ำเปล่า เก้า ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็วันนี้เราลืมวางกะทิลงไปในส่วนประกอบนะคะ ต้องมีกะทิด้วย ห้าร้อย กรัมค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำมันม่วงมานวดผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ นวดให้เขาพอเข้ากันนะคะเมื่อแป้งและมันม่วงเริ่มเข้ากันแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำเนี่ยอยากให้เพื่อนๆค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ ถ้าหากว่าเติมเยอะเกินไปเนี่ยแป้งอาจจะเหลวได้ และถ้าหากว่าแป้งเหลวเกินไป เพื่อนๆก็สามารถเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้ค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดจะเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อนวดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แป้งจะต้องไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะเมื่อได้หน้าตาแบบนี้เราก็เตรียมนำไปปั้นเป็นลูกเลยค่ะ ก่อนเราจะปั้นเนี่ยเราจะโรยแป้งนวลเอาไว้ที่ภาชนะที่เราจะใส่บัวลอยที่เราปั้นแล้วนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ ปั้นเป็นลูกเล็กๆขนาดพอดีพอดีนะคะ อย่าให้ใหญ่เกินไปไม่อย่างนั้นเวลาเรานำไปต้มเนี่ยเขาจะบานแล้วก็ใหญ่เกินดูไม่น่ารับประทานค่ะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วเราก็เตรียมนำไปลวกได้เลยค่ะก่อนที่เราจะนำบัวลอยไปต้มนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของกะทิก่อนค่ะ ตั้งหม้อโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะ คนจนส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีนะคะ เมื่อน้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วเนี่ย เราจะตั้งไฟต่อจนกว่ากะทิของเราจะเริ่มเดือดแบบเบาๆ อย่าให้เดือดแรงเกินไปนะคะ ให้เดือดเบาๆแบบนี้ก็พอค่ะจากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ถ้าเราตั้งไฟให้เขาเดือดจัดเนี่ย กะทิจะแตกมันแล้วก็ดูไม่น่ารับประทานนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มต้มตัวแป้งบัวลอยกันเลยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งบัวลอยที่เราปั้นเอาไว้ลงไปค่ะ ถ้าแป้งบัวลอยสุกดีเนี่ยเขาก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อเขาสุกแล้วเราก็ใช้กระชอนตักเอาแต่ตัวแป้งเนี่ยขึ้นมาแล้วก็นำไปใส่ไว้ในน้ำกะทิค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูบัวลอยมันม่วงของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากเหมาะเป็นกิจกรรมยามว่างในครอบครัวเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ